มาเด้อจ้า มื้อนี้ได้อ่อมหวายเด้บาดมื้อนี้ ได้อ่อมหวายใส่ไก่บ้านเนาะ ใส่ไก่บ้าน หวายก็เอามาจากบ้านพู้นล่ะจ้า เอามาจากบ้านร้อยเอ็ดพู้นล่ะ อืม อ่อมใส่บ่ก็สิมีไก่ ไก่บ้านจ้า มีไก่บ้าน มีหวาย ข้อยมักกินอั่นต่อนโคโลขี้เหร่จั่งซี้เด้อจ้า หวาย สิบ่เฮ็ดมุ่นมุ่นเนาะ บางพื้นที่เพิ่นสิเฮ็ดมุ่นมุ่นเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบ้านข้อยเพิ่นแกงจั่งซี้จ้า แกงเป็นตอนเป็นตอน อันนี้ใส่ไก่บ้าน เอามาจากร้อยเอ็ดพู้นล่ะจ้า กลับบ้านไปว่างหั้นก็เลยเอามา หวายบ่มีรสชาติจั่งใดติ ก็สิขมอำลำแหมจ้า อือ ขมอำลำ ขมแซ่บอะ เออ ขมแซ่บ ต้นมันบ่ ต้นมันก็สิมีหนามหลายหลาย เออ มีหนามหลายหลายดอก แต่ว่าปานนั้นคนก็มักกินคือหยังนี่เด้อ ข้อยผู้หนึ่งก็มักกิน ก็แนวแต่อั่นพ่อแต่แม่เพิ่นพากินเนาะจ้าเนาะ หวาย พ่อกับแม่เพิ่นพากินก็เลยกินเป็น จ้า แกงใส่เห็ดเข็ม เนี่ยเสียแต่อย่างเดียวนี่ล่ะใส่เห็ดเข็มนี่ แต่ว่าข้อยอยากกินเนาะ ข้อยอยากกินใส่เห็ดเข็มข้อยก็เลยใส่เห็ดเข็ม ที่จริงเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิใส่ คันแม่นใส่ก็แม่นใส่ไก่หรือบ่ก็แกงแต่มันแหมจ้า ก็ใส่น้ำย่านางนำแหน่จั่งซี้นะ จ้า ใส่น้ำย่านาง ใส่ข้าวเบียร์ น้ำย่านางมันก็สิขัดกับความขมแหมจ้า อันนี้เพิ่นว่าเดะ มันก็สิเป็นยาเย็นพร้อม น้ำย่านางน่ะ เรื่องของเรื่องที่เป็นหยังเขาเจ้าคือพาใส่นั่นใส่นี่ แกงหน่อไม้เป็นหยังคือได้ใส่อั่น แกงหน่อไม้เป็นหยังคือต้องใส่น้ำย่านาง อือ แกงหวายเป็นหยังคือได้ใส่น้ำย่านาง เขาเจ้าว่ามันเป็นยาเย็น มันขัดกับความขม หน่อไม้ก็ขมแม่นบ่ล่ะ หวายก็ขมจั่งซี้ เพิ่นก็เลยเอาย่านางนี่ น้ำย่านางนี่เข้าไปตัด อันนี้ตามที่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ามาเนาะจ้ะ มา มาบ้านมากิน บัดนี้ก็สินึ่งข้าวเหนียวใหม่ร้อนร้อนจ้ำเป๊ะเป๊ะนี่ <laughs> โอ๊ย ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า